จะเริ่มคลิปแล้วนะ
โอเค
สวัสดีครับผมชื่อนายไม่ใช่ละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จริงจังจริงจัง
<laughs> โอ้กูขอกลับ
<laughs> เออกลับสวัสดีเปิดเปิดตัวให้ดิเปิดตัวให้ดิ
เฮ้ย เอาปะไหลเย็ดแม่
แย่งกันแย่งก่อน
<laughs> เอาเราจะเปิดแล้วเออก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้กับผมช่อง
แม่งเลย
Night Zung วันนี้มาเล่นเกม Minecraft กับตี้พักเพื่อนของเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆกันนะครับวันนี้อยู่กับสามตัว มีผู้ชายหนึ่งกับหญิงสองเราคือผู้หญิงสองเว้ยไอ้นี่คือผู้ชายมันเป็นคนโหดร้ายนะครับ เฮ้ยเพื่ออะไรวะ เอาเงียบกันทำไมล่ะอืม มาล่อหมูเนี่ย
นะ
หมายถึงล่อหมูไปตรงไหน
อ๋ออาจจะ
ได้กระต่ายมาสองตัว
แล้วมันมันโดดด้วยกัน
อืมนี่มันน้องตาย นี่ใช้แรงงานชั่วจริงๆ เปล่าไม่ได้พูดอะไร
วีพีเยอะๆสัตว์เอ้ยเหี้ยที่สุด
<laughs> ทำไมฟาร์มกันไวจังวะ สุดยอดเลย นี่มันแฮกของแท้
มันลื่นไงมันเหมือนตาที่แล้ว
เออแม่งลื่น ไปเรียมากระโปก
โอ้โหไนท์ปิ้งหนึ่งว่ะสุดยอด
อ่าแน่นอน โอ้โห ทุกคนสี่ร้อยกันหมดร้อยร้อยห้าเอ็ดโอ้โห
เอ้ยกูฆ่ากระต่ายทิ้งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันสวยงามดีนะ
ใช่ใช่
งามเหี้ยเลยล่ะงามตาเหรอ
น้องน้องน้องเป่าคลาริเนตเก่งมาก
จะฆ่ามันทิ้ง
อืมอ้าว
<laughs>
กูละตาย
มา
เมื่อกี้
อันนี้เป็น
โทษที
part แรก นี่มันคือ part แรกของพวกเรา อ้าว ไม่นะ
<laughs>
part แรกก็ตายแล้ว ตกตาย
มันลง
ในซุงตาย
อะไรอ่ะไอ้ชั่วหลบ
มันมีขนไก่กับแอปเปิล
<laughs> คน คนไก่
เอามาทำไมก็บอกพูดเลยล่ะ
อุ้ย
เอาได้วัวเว้ย
สองตัวพอดีเลย วัวนี้ก็มีสามตัว มีสามตัว แล้วก็มีไก่ ไก่มีกี่ตัว หนึ่ง
ไก่ไก่
มีหนึ่งโอเค
โอเค
ดูไก่เลยเว้ย
เอาของมาเก็บก่อนได้ไหมอ่ะกูอยากได้ของแล้ว
ไม่ให้อ่ะ
เอาของ
เรา
ปลูกดีก็ได้
ทำได้แค่ยืนดูก่อน <laughs> ทำไมปลูกต้นไม้น้อยจัง ปลูกเพิ่มดิ จัดการเอง
ไม่ไม่ไม่กูปลูกนั่นกูว่าแล้วเชียวว่าไม่ต้องปลูกริมไอ้เหี้ยร่วงแน่
เฮ้ย ไม่เป็นไร อือโชว์ นี่ สวย
ๆ Underground อะไรวะเนี่ย Underground Chat
เจ๊กอะ
เอ๊ะชื่อ Underground โอเคเลย
เฮ้ยทำไมเสียง
มีเฟซอะ
เสียงวัวเดินแบบโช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 บ เสียงแบบ
มันจะฉก
เดินหนักแน่นมาก
มันจะฉกเหรอ
ใช่ ปลูกตรง ตรงไหนดีวะ นี่ด้วย ปลูกไปเถอะ เราค่อยขยายพื้นที่
กูเนี่ยกูกำลังจะขยายแล้วเนี่ย
โหดเกิน
แหม
โอเค เราก็มานั่งดูขุดต่อไป
ตายก็
<laughs> มันกดเปลี่ยนมุมอุ้ย
เฮ้ย ฆ่าดิรอเหี้ย
ลุมลุมลุมกระทืบกระทืบมัน
อ่าตก
<laughs> ไม่ได้ของด้วย
วางมันเถอะ
<laughs> ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหคือแบบสเต็ปกระโดดสุดยอดอะบอกเลย
ยิงยัดมาแมม
บอกแล้วกระโดดเก่ง เจาะแจะตาย
นั่นแหละโดดเก่งไอ้เหี้ย
สุดยอด <laughs> part แรกนี้เราจะมาฟาร์มกันไปก่อน เราใช้แรงงานเพื่อนฟาร์ม แล้วทำไมมาขึ้นสองทับสามเพื่ออะไร
สองสามไม่รู้ช่างแม่งเถอะแต่ตายไปเถอะยังไงเดี๋ยวก็เกิดใหม่
อ๋อ สุดยอด เฮ้ย ทาน
วางวางวางผิด อี
อะไรวะ <laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
สบายสบายมีอะไรบ้างเนี่ยทำไมมีแต่ขนไก่วะ
ถามมันเด็ก
นั่นเด็ก อ่า ว้า
กูเลยดูมันตุ้มต้มมา
เราต้องรอช่วยกันฟูก่อน part แรกเราก็มายืนดูนะฮะ เออแตก
ข้ามสะพานเลยแล้วกันนะกูไม่ไหวละกูเห็นแกะแถวนี้มันเยอะเหลือเกิน
เฮ้ย เฮ้ยไม่นะ
ไอ้นาย
ไม่ไม่มันเกิดเอง
ไอ้เหี้ยนายไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยดิ
ช่วยไม่ได้มันเกิดเองนะ
เกิดเองทำลายเพื่อน
นี่คือเหตุผลที่เราแบบว่า นั่นแหละ ได้หนังวัวมาฟรีด้วย เอ้ยทำไมไม่ค่อยมีอะไรพังวะแสดงว่ามันปรับแน่เลย ปรับให้มันพังน้อย
อะไร
แมวลาก่อน
เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อต้องฆ่าตัวตายเล่น
โอเค
อุ้ย ถ้ามันมาชอบมาเกิดตรงนี้วะเปลี่ยนจุดเกิดได้ไหมเนี่ย อุ้ยตัวแล้วตัวน้อย
ตัวแล้วเหรอตัวเลย
มือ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 แบบมือเหล็กคนเหล็ก คนเหล็กสอง
อุ้ยเกือบตกไอ้สัส ไอ้เพชร
ตูม ตูม
ไอ้เพชรกูตกใจเลยไอ้เชี่ย
เอ้า ทำไมระเบิดวะ
เออวิธีวิธีเอาชนะของกูก็ต้องกระโดดถอยหลังไป
<laughs> อ่า ได้บล็อกไม้มาแล้วทำอะไรดีวะ
บล็อกไม้ไหนอะ
เก็บไป เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะยังไม่ใช้
อุ้ยยังไงเอ้ยเดี๋ยวขอขอบล็อกไม้เราขอเอง
ปึ๊บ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 
เรื่องขยายพื้นที่ให้เราเองเราชอบเลย
จัดเลย
แต่ฆ่ากระต่ายทิ้งก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เออที่ขุดหมดแล้วครับน้องๆไม่มี
ครับสิครับ
<laughs>
ไม้อะครับน้อง
เออกูมีสเต็กอยู่หกสิบสี่อันนะกูลืมกูขอโทษ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ๆขอด้วยนะครับน้อง
อันนั้นนะครับเอาครับอะไรบ้างอะตอนนี้มึงขาดอะไรบ้างอะ
ๆขาดทุกอย่างเลยพังหมดทุกอันแล้ว
ทุกอันแล้วเนาะ
เอ้า
เยอะ
อืม
ถ้ามันมาสบายกว่าตายที่แล้วอ่ะเอ้ยก็มันลื่นเนาะเออ
มันลื่นอ่ะเนาะอ่ะเพชร
ว่ายังไงน้องสาว
ว้าโดดไปถึง โอ้ย
จี พี เอส จำเป็นต้องใช้ทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
เฮ้ย สุดยอด เรามีน้ำไหมอ่ะน้ำมีหนึ่งถังโอเคขาดอีกถังหนึ่ง
ไม่กรอบ
เอาว่ะเพชรขุดบล็อกประมาณห้าร้อยกว่าบล็อกแล้วสุดเกิน
ว้าว
และหันมาดูอีกสองตัวเฮียไม่
มีหนัง
<laughs> ไม่มีขึ้นให้ดูด้วยดูยากเหลือเกิน
ไม่
มัน
เฮ้ยเห็นเห็นขุด
อ้าว
อุ๊ย
กันแล้วสนุกเลยอยากขุดบ้าง
เอ้ยไหนกูวางผิดกูวางผิดใช่ไหม
สุดยอด วางอะไรวะ
กูวางเชดผิดใช่ไหม
เชดเชดแปลว่าอะไรกล่อง
โอ้
ก็นี่ไงก็มันก็เป็นกล่องอันนี้ให้แล้วนี่
มึงลองกลับมาดูอีกด้านหนึ่งดิ
โอ้ดันหมึก
ไงวะ
อันนี้มันตอนแรกมันเป็นมันเป็นมันมันอยู่ชิดกันไม่ใช่อันนี้แม่งอยู่ห่างหนึ่งบล็อกโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพชร
สองตัวเลยสองตัว
ฮะ
เรียบร้อย
ไปหมดแล้ว
ตายแล้วล่วงไปหมดแล้วจะมืดแล้วปากทอดไหมเอ่ย
ว่าครับมันทอสมีปะล่ะมันมีอยู่อันเดียว
ฐานฐานนะ
เอาแล้วเหรอ
ฐานน่าจะขุดได้เยอะอยู่นี่
มามาเดี๋ยวนี่ มีสติ๊กเยอะ
ลุยเลย สติ๊กมุกมิบมุกมิกอะไรก็ไม่รู้เพลง
มีมี
โอเคเอาไม้ไว้ในนี้แล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกต่ออีกสักต้น
ไหนขอไม้หน่อย
อยู่ในโต๊ะในกล่อง ในนั้นแหละ กระโดดแบบซุปเปอร์ชาร์จ
ยังขุดอยู่ดีๆเลยสัตว์หลุดเลยอ่ะ
<laughs> ป่วนทุกที่จริงๆเลย
เอ้ยเพชรเพชรเพชร ล่วงไปพร้อมเพชรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่วงไปพร้อมไอ้เพชรแล้วเมื่อกี้ เพชร step back สวยเนาะ ไอ้เหี้ยสตาร์
เอาเว้ย
ลวง
เมื่อกี้เงินเข้าธนาคารสองล้านไปหยิบมาเมื่อกี้โอ้ แย่เลย
ไม่รู้ว่ามันตอแหลหรือว่าอะไรเนาะ
<laughs> เอ้า เจริญ
เจริญพรญาติโยมรีบมากดไลค์
เออ เราไม่ต้องกลัวของตกเพราะเราสุดยอดเราเป็นเทพเจ้าเว้ย
เคเจริญเลยเหี้ยไอ้สัตว์
สุดยอดแล้ว
พ่อ
โยโยโย โยโยโย
ไม่เป็นไรอ่ะฮะ
เหตุผลที่ไม่ใส่ skin ก็คือ ไม่มี skin ไม่มี
คือ
skin ใส่
โอ้ยสัตว์
<laughs> โอ้พระอาทิตย์แม่งกวนตีนแม่งเหลี่ยม
ห้า หก
พระจันทร์เด็ก
เจ็ด แปด
โม
หนึ่งสองสาม
โม เพจยืนนิ่งไปแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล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 ว้า <laughs> ทำไมไม่เปิด พี วี พี อ่ะ
หนึ่งสองสี่หก
เสียใจจัง
ไอ้เหี้ยตกมาก็ชิบหายทั้งคู่อะ
เรียบร้อย อุ้ยเหล็ก สวย มอ
มีดินปะดินเยอะอยู่ไหมเยอะอยู่เนาะ
นี่ไง
ไป ได้มึงเตรียมมึงเตรียมตัวเลยมึงได้เวลาลากมาละ
ลากอะไรวะ เฮ้ยไปเจอแมงมุมขยุ่มหลังคา
เดินไปเดินมาเขายุ่งไม่ใช่เพชรเฉยเลย เฮ้ยนั่นเลยแหกหนึ่ง สวยพี่สวย
เอ่อขนแกะมัน มีเหล็กสองเม็ดไหมเอาพอดีเลยจะได้ทำขนแกะ
จะทำเตียงเหรอ
ใช่ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ซอมบี้ก็ไม่ค่อยเกิด
เฮ้ยมันต้องมีเตียงไว้นอนเท่ๆ เราจะได้ไม่ตายแล้วเกิดบนตรงนี้มันเกะกะที่ขุด
ก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ดีหรอก
เออว่าแต่กูจะทำอะไรวะอ๋อลืม รู้ตัวดีๆในใจมีแต่คำจะมากมายเกินจะทนไม่
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้แล้วกรรไกร เวนอุ้ยดีนะไม่ร่วง
เวน
เอ้า
ไม้พังอีกแล้วเวน
แงะเลย
มันมีแค่สองให้ด้วย
<laughs>
ขอโทษกระโดดไม่ทัน
แม่งแบบเกิดมาแล้วมันก็จะต้องแบบคอยระแวงตลอดเลย เกิดมาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียง
มันจะ
เลย ไม้ตัวไวเกิน ดีแล้วแหละอืม โยโยโย โยโย โอเค
อ่า
อ่า เราได้เตียงนอนแล้ว ปึ๊บปึ๊บ นอนแล้ว แล้วก็ตื่น
แล้วมันนอนได้แค่คนเดียวไอ้ที่
ใช่ save ไง save ไว้ก่อน สวย สุดยอดลอดท้องลิง อ่า แตงโมเดี๋ยวอันนี้เราแบ่งมาเป็น เฮ้ย เสียงอะไรมันดังฮ่อ
เอ็น พี ซี เกิด
หึ
เฮ้ย สุดยอด
มึงเชื่อด้วยเหรอ
ไม่เชื่อหรอกแค่ได้ยินเสียงมันดังฮ่อ โอ้ อยากได้ทาง
โอ้หมดแล้วเย่
เย้ ผ่านไปกี่รอบแล้วเนี่ย
รอบรปภไม่ได้นับเนาะ
กำ อันนี้มันจะน่าจะเปลี่ยน หมอ โอเค เราจะทำคลิปแล้วประมาณยี่สิบนาทีละกัน Yes sir นะจ๊ะท่านผู้ชม อืม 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 ขยำตูดบัว
หึ
อืม ขยำตูดวัวไง
ได้ยินได้ยินบัวพูดผิดโทษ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 หูเพี้ยนคนนี้
<laughs> ไม่รู้จักบัว
บัวคือใครอ่ะไอ้
เอ้ยเหี้ย
<laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยได้สโนว์เฉยเลย
น้ำแข็งเอ้ย สวย เอ้ย
อ่ะ
อีกา
เอ้ย อยากได้ อยากเอาสโนว์มาเล่น ขอโยนมา ไม่ใช่เอามาเล่นดิ จะมาทำไอตัวนั่นน่ะ
งั้นต้องออกห่าง
เออ มันต้องอย่างนี้ดิ ครับไงวะ เนี่ยเหรอ เวรละ นี่ไง
ๆมีมันต้องมีฟักยูด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ มีอยู่ในกล่อง อยู่ เวรกรรม
เฮ้ยน้ำแข็งนี่ขุดไงวะ
เฮ้ย เดี๋ยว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  เรา เราอันนี้ได้
แล้ว
เราทำให้มันละลายแล้วก็ตักน้ำได้
ทำไง เอาเหรอไม่รู้
<laughs> กรรม ไม่เป็นไร เออ นี่ไง ฟักยู แล้วก็หินมา
อ่ะไม่เก็บ
เอ่อ แล้วเราก็ทำตรงไหนดีวะ ตรงไหนมันไม่เกะกะ ตรงนี้ละกัน
เอ้ยโอเคเยี่ยม โอเคเยี่ยมเลย
ปึ๊บ ยาไป
เอ้ย
หมาได้หมาได้หมา
กระดูกไม่มีเลย
หมามาไหมอ่ะตีหมาเชียว
บอกตีหมาจ้า
ฟักทอง ฟักทองนี้ใช้ไม่ได้เหรอมันต้องเป็นปลูกเหรอ เสียใจจัง มันต้องฟักทองปลูก
เอ๊ะทำไมหมามันตาแดงเดี๋ยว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 
ก็อย่าตีกูพูดแล้วอย่าตี
ใช่เหรอ ยังยังตาดำอยู่
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ตีแต่เมื่อกี้เห็นมันตาแดง ตอนผลักมันออกอะ
โอ้ก็แน่ดีอ่ะ
<laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกันสโนว์ตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำ แล้วรอปลูก
อ่าทำไมมันทำไมไนท์มันต่อได้ทุเรศอย่างนั้นวะ
ต่ออะไร อ๋อไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เลี้ยงสัตว์เหรอ
เออหรือทำคอกให้เลี้ยงสัตว์
ใช่ สวย
อู้อู้
เฮ้ย
อู้
อุ้ยโจร ไม่ใช่โจรนี่มัน skeleton ไงบ้าเอ้ย ว้าว้า ว้ายเดินล่วงไปเอง สงสารจริงๆเลยนะฮะ น้ำมีน้ำไหม
ปกติแหละ
ไม่มี มันไม่มีน้ำเลย
ปกติแหละ ฮะ
ปึ๊บโอ้โหคือแบบ
เวลาแล้ว
อะไรนะ ใช่
ปึ๊บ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  ปึ๊บกล่องทิ้งไป
ในใจ
เฮ้ยหมาเชื่องแล้วนี่สุดยอด
มันมากมายก็คง
ไอ้หน้าหมา
ที่จะได้ไหม ใครจะรู้สึกที่เกินใจฉันรู้สึก
ไม่รู้สึกเลย
นั่นสิเนาะ
โอ้เหี้ยตกตายเฉย
เนาะ นั่นแหละเนาะ
เออตาย เฮ้ยมาอีกแล้ว ตัวนี้ฆ่าได้ไหมอยากลองฆ่าว่ะแต่มันจะเดินล่วงป่ะเนี่ยสิ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ลงไปซะลงไปเถอะ นั่นแหละ
อ้าวดูเสียได้ของ
<laughs> นั่นดิ ต้องคับดาบ
เออเสียได้ของเป็นมาดูตัวเองดิฮะไม่เสียได้ของเลยลิไอ้เต้
เออ เราต้องคับดาบไว้เพื่อเราเจอวิกฤตแบบเมื่อกี้อีก ฮีโร่บาย เฮ้ย
เอ้ยไหนไหนอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ขุดเพลินไปสองบล็อกเลยฮะ
เดี๋ยวนะเราต้องไอ้นี่น้ำไว้ก่อนแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
เนี่ย ใช้ฟันเถอะ
เวน แป๊บนึงแป๊บนึง
มัน ไอ้นี่ละคมแล้ว
เอ่อทอดทอดไปไหนหมดวะทอด ทอด ทอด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 
ไม่ทันหรอก
เอ่อ นี่ไง
ใช้ฟันด้วย ฟันใคร ฟันหนู
ฟันคอขาดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดี มาจอยอิน มาโจอินกันเร็ว
เนี่ย
ได้แล้วเล่นได้แล้วเหรอ
นั่นแหละ
ลื่นแล้วลื่นปื๊ดเลย
ระวังนะ
เฮ้ยนี่กูมีอะไรให้ดูกูกูทำเนี่ยอยู่อะ เนี่ย
แกะยึกหน้าใส่
เดียวเลย
มันจะละลายให้จริงอ่ะ
กูคนเดียวเลยอะ
มันต้อง
กินหมดเลย
เป็นชั่วโมงแล้วนะ
ละลายดิ
ไหนเหลือแค่นี้เองมาช่วยกูกินหน่อย
กินอะไรวะ ไม่เห็นดูไม่ได้
ไม่เอา
อัดคลิปอยู่ดูไม่ได้ <laughs> ทำไมไม่ละลายวะปกติมันละลาย มันละลายยังไงวะ
เพชรมาเร็วเพชร
ไปเช็คได้ปะวะ
อืม
มาบ้านกูเร็วเมื่อกี้ไหมเหลือหน่อยนึงอะ
อืมเพชรก็
ไม่กินหรอก
กำลังทำไม่นี่ไป
มัน มันไม่ดี
กูเริ่มกูเริ่มมึนๆแล้วนะ
อะไรอ่ะมันไม่ละลายหรอกเชื่อกู
ทำ ทำไมอ่ะ ปกติมันต้องละลายดิ
ไม่ใช่หรอกกูเสียดายโซดากูเลยต้องกินแก้วสุดท้าย
ทำไงวะ เดี๋ยว ไปเช็คจุดได้ไหม ไม่ได้ ไม่มี ไม่มีอันนั่นอ่ะ
แล้วโค้ดห้องอะไรอ่ะ
ทุบไปเลยทุบไปเลยทุบไปเลย
ทุบเลย ทุบเลย ทุบเลย
ออกห้องจ้า
ลองใช้อย่างอื่นทุบดูอะ
เอ่อ
อะไรทุบอ่ะ เออขวด
ไม่มีดาบ
ที่ขุดอะลองใช้ที่ขุดดู
เออ ที่ขุด
ใช้ที่
ไม่ได้หรอก เออ จะได้น้ำ ไม่เป็นไร ช่างมัน มันไม่ละลายให้
มึงทำอะไรกันลงไป
ฆ่าหมา
นี่ได้โปรดมึงบางทีมึงก็ช่วยวางอะไรให้เป็นระเบียบหน่อยก็ได้เพื่อน
ได้โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
เฮ้ย กูขอโค้ดห้องหน่อยเพื่อนกูขอนานแล้วนะ
ทองใช้หินขุดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ใช้หินไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้ที่เหล็กใช้เหล็กเลย
เดี๋ยวเผาให้
โอเค
ห้องอ่ะกูอยากเข้าห้องอ่ะ
เผาเหล็กให้อยู่
แต่ทั่วไปมีป่ะ
มี มีเขียนชื่อเซิร์ฟไว้อยู่
ไปปศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ
ใช่ อันใหม่เลย ที่มันรวมไว้อะ เอ่อ ไหนวะ
มันมันไม่เริ่มไม่ออกแล้วเหรอดินอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องโทรหาจานน้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูมา
โอเค
เดี๋ยวรอน็อตคุยก่อน
จริงๆ ขอบขอบเปลี่ยนเป็นไม้ก็ได้นะ จะได้ไม่เปลืองด้วย ไม่แตกต่างหรอก
เดี๋ยวกูรอน็อตรอเดี๋ยวรอน็อตคุยก่อนเดี๋ยวมิกเดี๋ยวมิค่อยไป
เฮ้ย ถัง
เสียเรื่องมากว่ะ
มัน มันโง่
ไอ้เชี่ยสีอะ เรื่องมาก โอ้ย
<laughs> เป็นอย่างนี้มานานแล้ว
เนี่ย
ไอ้นายรู้ก่อนแล้ว
รอบแรกกูขอ
ใช่
เต็มที่ไอ้เหี้ยพอพอมารอบหลังปั๊บขอกระเช้ากูเจ็ดร้อยแต่พอไปคุยกับ
<laughs> อืม
ร้อย เป็นไงล่ะ
อย่างนั้นแหละครับ มอนี่ มันเล่นลิ้น
อ๋อ
โอ้ยกินเยอะปวดเยี่ยวเดี๋ยวมา
เล่นลิ้นกับกูจัง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
วิ่งเชี่ยตกอีกแล้ว
อาร์ ไอ พี คุณปอปอ
อืม
ที เอช
เล่นเซิร์ฟใหม่ใช่ปะ
ใช่ เลื่อนปืนเลย เนี่ย เหล็กอยู่เนี่ย เผาไว้แล้วอะ ทำเลย ทำพีเอ็กเลย
โอเคเอาเฮียแกะ
เพราะว่า ได้มา อืม
ทำให้ก็ได้
ท้อ
โอเค
เพิ่งโหลดเพิ่งโหลดเสร็จอะ
อ่ะ รับ อยู่ตรงตรงนู้นอะ
Is not
นั่นแหละ
is not is not iron is not is not is iron pig
นอนเพื่อนโทรไปหาเสยังเพื่อน
ยังยังยัง
ไม่โทรไปบอกเขาก่อนนะ
เดี๋ยวจะโทรไปบอกเขาเนี่ยแหละ
โทรมาแล้วบอกคิดถึงเธอ
ไหนไหนไหน
จิ้งจอกจิ้งจอกขาวจิ้งจอกขาว
ไป
ไหนวะ
เฮ้ย
มันขโมยของกูด้วย
มันเอาอะไรไปอะไม้
ไม้
ไอ้
ไม้
เวน
เดี๋ยวโทรไปบอกเดี๋ยวเลยนะว่าไม่เอาแค่นั้นแหละจบงานอ่าจะน้องจัดการให้เรียบร้อย
เดี๋ยวนี้เขาเสนอใหม่
เพชรมีดินบ่วะ
เฮ้ย ลี่
ดิน
กาลิน่า
เอาดินมาเก็บ
เอิมกาลิน่าชิล
เฮ้ยได้แล้วเย่ไม่ไม่ไม่โอเครู้เรื่อง
อะไรวะ มาหน่อย มาหน่อย
ดินดินอยู่ในกล่องนะ
เอรู้เรื่อง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไหนฝากวางวางดินต่อหน่อยดิ
มาเดี๋ยว
ฝากเอาบล็อกหญ้าไปนะมันจะได้ต่อเป็นบล็อกหญ้าให้ง่ายดิ
จัดให้ เฮ้ย จบแล้ว part แรก จบคลิปดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
อย่าไปกดช่องเนี้ย
ไปแล้ว ลาก่อนครับทุกคน ลาก่อนตลอด